สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในวิชาทัศนศิลป์นะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการสร้างภาพปะติดนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราสร้างภาพปะติดโดยใช้กระดาษสีเดียวกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างภาพปะติดโดยใช้กระดาษที่หลากสีมากยิ่งขึ้นนะ แต่ว่าวันนี้นะคะเนื่องจากใกล้ถึงวันเทศกาลวันคริสต์มาสแล้วนะคะ แล้วก็ปีใหม่แล้วด้วยนะ วันนี้เราจะมาสร้างภาพปะติดโดยใช้เทคนิค นะคะ ผสมกันระหว่างการทำการ์ดนะคะกับการสร้างภาพปะติดนะ ส่วนอุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมีกระดาษสีนะคะที่เราต้องการจะใช้วันนี้นะถ้าเป็นวันคริสต์มาสก็ใช้เกี่ยวกับสีแดง สีเขียว และก็สีทองหรือสีเหลืองนั่นเอง อุปกรณ์อย่างอื่นก็จะมีกาวกรรไกรนะคะ วันนี้เมื่อเด็กๆนะคะเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องมีกระดาษการ์ด1ใบนะคะ หรือกระดาษวาดเขียนที่เรามีอยู่ก็ได้นะคะ เมื่อได้กระดาษการ์ดแล้วนะคะ วันนี้เราจะนำกระดาษตัวนี้นะคะ มาทำการ์ด และก็ มีกระดาษอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่เป็นกระดาษการ์ดนะคะ เราจะมาตัดเป็นรูปร่างต่างๆ ที่เราต้องการ ส่วนวันนี้ของคุณครูจะตัดเป็นรูปหมวกซานตาคลอสนะคะ เด็กๆพร้อมกันแล้วนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการ์ดวันคริสต์มาสกันเลยนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ อันดับแรกคุณครูก็จะนำกระดาษการ์ดนะคะ มาตัดเป็นรูปต่างๆที่ต้องการนะคะ ของคุณครูวันนี้ก็จะตัดเป็นรูปของหมวกซานตาคลอสนะคะ ของเด็กๆก็อาจจะเป็นรูปอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับวันปีใหม่หรือวันคริสต์มาสนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็นำกาวมาทาให้ทั่วนะคะ แล้วคุณครูก็จะฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เทคนิคนะคะที่จะไม่ให้กาวเปื้อนมือนะคะ เราก็จะใช้ไม้แหลมหรือดินสอนะคะ แตะกาว แล้วนำไปแตะตรงกระดาษสี แล้วนำกลับมาติดที่ภาพที่เราต้องการนะคะทำให้มือของเราไม่ต้องเลอะกาวและผลงานเราก็จะไม่เลอะเทอะด้วยนะคะ แปะให้ทั่วๆนะคะ ไม่ให้เหลือช่องว่างของสีขาวนะ texture นะคะหรือพื้นผิวของกระดาษที่เกิดจากรอยฉีกของกระดาษสีนะคะ ก็จะทำให้รูปของเรานั้นนะคะ เป็นผลงานศิลปะในแบบที่ เป็นลักษณะของภาพปะติดนะคะ เมื่อแปะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปหากระดาษที่เป็นกระดาษแข็งอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาตัด เป็นเส้นยาวๆ แล้วก็พับไปพับมานะคะ พยายามไม่ให้กว้างจนเกินไป ส่วนนี้เราจะทำเป็นตัวของสปริงนะคะ เพื่อสร้างลักษณะของงาน3มิตินะคะ คล้ายๆกับ pop-up นั่นเองนะ หลังจากนั้นเราก็วางลงไปนะ บนกระดาษการ์ดที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ และก็นำผลงานภาพปะติดนะคะ ไปติดบนสปริงที่เราเตรียมไว้ เราก็จะได้หมวกซันต้านะคะ ที่เป็นลักษณะ3มิตินะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำกระดาษการ์ดกับหมวกซันต้าที่เราตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มาออกแบบตัวอักษรนะคะ แล้วก็วาดภาพการ์ตูนตกแต่งเล็กน้อยลงไปบนกระดาษการ์ดที่เราต้องการนะคะ ระบายสีให้สดใสแล้วก็สวยงามนะคะ ให้เข้ากับช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ที่จะมาถึงนี้เนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำเส้นบรรทัดนะคะสำหรับการใช้เขียนคำอวยพรบนการ์ดอวยพรใบนี้นะคะ โดยการใช้หมึกสีดำนะคะ ปากกาลูกลื่นก็ได้นะคะ หรือปากกาหมึกซึมก็ได้นะคะ เอาแหละ ในส่วนของการ์ดแล้วก็หมวกซานต้าก็เสร็จลงแล้วเนาะ ต่อไปเราจะใช้กระดาษสีอีกหนึ่งสีก็คือสีเขียวนั่นเองนะคะ เราก็จะนำกาวสองหน้าติดลงไปเนาะ เราก็จะทำให้การ์ดของเราแข็งแรงแล้วก็มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะ คุณครูก็จะนำการ์ดเมื่อกี้นะคะมาติดรวมกันกับสีเขียวนะ เราก็จะได้การ์ดที่สวยงามแบบนี้นะคะ เอาละ หวังว่าเด็กๆนะคะจะสามารถออกแบบนะคะ ได้แตกต่างจากของคุณครูนะคะ และขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันคริสต์มาสในปีนี้นะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะ